แอปพลิเคชันที่แบบว่าเราเนี่ยสามารถรับรู้นะผมว่าในละแวกใกล้เคียงเราเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ covid-19 ตอนไหนเมื่อไหร่นะครับผมโอ้ผมเห็นพื้นหลังแล้วมันแดงเถือกมากๆเลยใกล้ๆผมเนี่ยแต่อยู่ในใจกลางกรุงเทพดูสิทุกคนเยอะมากๆนะอุ้ยไม่เสียชีวิตด้วยเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel CAM BKK นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่วง CAM SPACIAL อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับเลนส์มันก็จะวายๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นเลนส์ตัวใหม่นะผมเพิ่งไปถอยมาก่อนปีใหม่นี้ก็เพิ่งจะได้ใช้นะครับผม แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะที่ติดตามกันมาแล้วก็ผู้สนับสนุนช่องด้วยนะครับผมที่กดสมัคร Membership กันเข้ามานะครับผมวันนี้ก็จะมีคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำทุกๆคนเพื่อป้องกันตัวเองจากไวรัสโคโรนานะตอนนี้นะผมหรือว่า covid-19 นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่แบบว่าเราเนี่ยสามารถรับรู้นะผมว่าในละแวกใกล้เคียงเราเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ covid-19 ตอนไหนเมื่อไหร่นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถใช้งานได้ทุกคนนะครับผมโดยที่เราแค่มีแอปพลิเคชัน LINE นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเพื่อเราเนี่ยจะได้หลีกเลี่ยงนะผมที่จะต้องเดินทางไปณจุดๆนั้น ก็จะได้หลีกเลี่ยงไปทางเส้นทางอื่น หรือว่าจะไม่ได้ไปใช้บริการในแถวๆนั้นนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับผมจะได้ไม่ต้องติดเชื้อโคโรนาแล้วก็ไม่ต้องรักษานะครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะครับผมโอเคนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหน้าตาแบบไหนใช้งานยังไงนะครับโอเคผมอันดับแรกผมให้ทุกคนเข้ามาที่แอปพลิเคชัน LINE ของทุกคนนะครับผมหลังจากนั้นนะผมให้ทุกคนเข้าที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมทุกคนเห็นคำว่าเพิ่มเพื่อนไหมผมกดให้ดูอีกทีนึงมันจะอยู่มุมขวาบนตรงนี้นะครับผมมุมขวาบนตัวเล็กๆที่เป็นรูปเหมือนคนแล้วก็รูปบวกนะครับกดคำว่าค้นหานะครับผมให้ทุกคนพิมพ์ at sign ไปก่อนนะผมแล้วก็พิมพ์คำว่า away covid 19 นะครับผมโอเค AWAYCOVID นะครับผมแล้วก็ 19 นะผมแค่นี้แล้วกด search ไปก็จะเจอ away covid 19 นะผมแต่ตอนนี้ผมเป็นเพื่อนแล้วให้ทุกคนกดเพิ่มเพื่อนกับ away covid 19 ไปนะครับผมพอกดเพิ่มเพื่อนเสร็จมาผมก็จะเป็นหน้าตาหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับผมเขาก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับผมว่า covid-19 เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรใหม่มาบ้างนะครับผมก็มีเตือนก่อนเข้าใกล้พื้นที่ที่มีเคสนะครับผมหรือสถิติผู้ติดเชื้อในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็ค้นหาสถานพยาบาลใกล้ๆคุณนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะผมข้างหน้าเขาจะมีเมนูทุกอย่างนะผมที่เราต้องการนะผมเกี่ยวกับ covid-19 นะครับผมนี่ครับผมเราก็เลื่อนดูได้ครับผมตรงนี้นะนี่เราเลื่อนดูได้นะเดี๋ยวผมลองกดเตือนก่อนเข้าใกล้พื้นที่ที่มีเคสนะครับผมกด Open ไปหลังจากนี้เราต้องกดอนุญาตนะครับผมโอ้ผมเห็นพื้นหลังแล้วมันแดงเถือกมากๆเลยใกล้ๆผมเนี่ยโอเคกดอนุญาตเสร็จปุ๊บแล้วเราอยู่ตรงไหนเอ่ยปักหมุดของเรานะครับผมนี่คืออยู่แถวๆบ้านผมนะนี่นะฮะใกล้ๆเคียงผมก็มี 1 2 3 4 ประมาณ 4-5 คนนะผมโอ้แต่อยู่ในใจกลางกรุงเทพดูสิทุกคนเยอะมากๆนะอุ้ยไม่เสียชีวิตด้วยเหรออันนี้ถ้าเราไม่รู้สัญลักษณ์นะผมให้เรากดทางมุมขวานะครับผมแสดงสัญลักษณ์ขึ้นมาก็จะมีบอกว่ามีรักษาหายแล้วกำลังรักษาไม่ทราบสถานะเสียชีวิตแล้วก็มีพื้นที่เฝ้าระวังจุดคัดกรองพื้นที่พรกฉุกเฉินนะครับผมโอ้โห ผมอยู่ในพื้นที่พรกฉุกเฉินนะครับผมนะตอนนี้นะที่เป็นเส้นประใช่ไหมน่าจะใช่นะใช่ใช่เส้นประคือพื้นที่พรกฉุกเฉินนะครับผมโอ้ยเยอะเหมือนกันนะครับผมตอนนี้อันเนี้ยครับผมถ้าเราอยู่ตรงจุดไหนเราสามารถดูได้สมมติผมอยู่ตรงนี้ผมคลิกมาดูตรงนี้ว่าตรงนี้คือที่ไหนนี่ครับเขาก็บอกว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดจังหวัดกรุงเทพรายที่40นะครับผม1รายนะผมผู้ป่วยชายอายุ31ปีไม่มีอาชีพนะผมว่างงานนะผมก็คือแหล่งข่าวคือกรุงเทพมหานครโดยสำนักประชาสัมพันธ์นะครับผมสถานะตอนนี้คือรักษาอยู่นะผมดูไทม์ไลน์ยังไม่มีขึ้นมานะครับผมโอเคไม่เป็นไรแต่คือละแวกนี้นะผมก็เราก็ดูเอาว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วตรงไหนมันใกล้เคียงเราบ้างเราก็ควรจะระวังนะครับผมนี่ก็คือไม่ได้ห่างไกลจากผมเลยนะไม่ได้ห่างไกลกันมากเลยนะสมมติใครเข้าไปในเมืองเนี่ยก็โหทุกคนมันก็มีเยอะเหมือนกันเราก็ต้องระมัดระวังนะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับผมทุกคนแล้วก็นะผมอันนี้ไม่ได้มีแค่ดูแค่นี้นะครับผมเรากดออกมาเราก็สามารถดูว่าสถิติผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะครับผมกดอนุญาตไปตกลงนะตอนนี้ผู้ป่วยสะสมของกรุงเทพนะในสถานที่ที่จังหวัดที่เราอยู่นะครับผมก็คือ217รายนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขายังไม่อัปเดตให้นะครับผมอ๋อนี่ครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างได้นะครับผมลืมไปผู้ติดเชื้อยอดสะสมตอนนี้ก็คือ 8,439 นะครับผมบวกขึ้นมา715ก็คือว่าเยอะมากๆเลยนะเยอะมากๆนะหายแล้ว 4,000 รักษาตัวอีก 4,000 นะครับผม คือบวกขึ้นมาอีก 4,000 นะทุกคนคือเยอะมากๆนะเสียชีวิตไป65จำแนกตามวันเวลานะครับผมก็เราสามารถดูเป็นกราฟได้เลยนะว่าเขาติดเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่จำแนกตามจังหวัดสมุทรสาครตอนนี้เพิ่มขึ้นมาหลักพันแล้วนะครับผมเกือบจะ 2,000 แล้วนะใกล้แล้วนะตอนนี้นะผมดูซิเท่าไหร่ 1,860 แล้วนะผมตอนนี้นะเยอะอยู่นะครับผมเยอะอยู่กรุงเทพน่าจะมี217รายนะครับผมนะตอนนี้นะได้จำแนกตามเพศก็จะมีชายหญิงประมาณนี้นะครับผมอย่างนี้ครับผมแล้วก็จะมีทั้งหมดที่เขาจะระบุมาให้นะผมว่าจังหวัดไหนมีกี่คนกี่คนกี่คนนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือแบบคร่าวๆนะต่อมานะครับผมก็คือค้นหาสถานรักษาพยาบาลนะผมรอบๆตัวเรานะว่ามีสถานพยาบาลอันไหนบ้างที่รับรักษาcovid-19 นะครับผมโอเคผมเราเข้ามานะผมก็คือถ้าเราเนี่ยไม่รู้สัญลักษณ์อันนี้มันคืออะไรเราก็กดแสดงนะครับผมก็คืออ๋อสถานรับตรวจcovid-19 นะครับผมอันนี้คือโรงพยาบาลอะไรโรงพยาบาลนครธนนะครับผมก็คือรับตรวจcovid-19 ด้วยแล้วก็จะมีรูปโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลหรือว่าสาธารณสุขชุมชนนะครับผมคลินิกแล้วก็ร้านขายยานะครับผมรอบๆตัวผมก็จะมีโรงพยาบาลอยู่เอกชนอยู่หลายที่นะรัฐบาลก็ไม่ค่อยจะมีก็อาจจะต้องซูมมาหน่อยตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเอกชนซะส่วนใหญ่ก็รับรักษาหมดแล้วครับผมถ้าจำไม่ผิดรัฐบาลน่าจะรักษาให้ฟรีนะครับผมตรงนี้นะใครที่ทำประกันไว้ก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือนิดหน่อยนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมก็คือแอป Away COVID-19 ผมเรียกไม่ถูกกันว่าเป็นแอปพลิเคชันหรือจะเป็นแชทที่แบบให้ทุกคนตรวจโควิดรอบๆตัวเราได้นะผมแต่ก็คือมันสามารถช่วยเราได้ในส่วนหนึ่งนะครับผมในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้เราเนี่ยป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับผมอันนี้ผมว่า work มากๆเลยนะครับผมสำหรับแอป Away COVID-19 ตัวนี้นะครับผมเราจะได้ป้องกันตัวเองจากไวรัส covid-19 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมฝากทุกคนนะผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรดีๆมาฝากกันอีกก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ